สวัสดีครับ พนมมาศ เคเบิลเน็ตเวิร์กทีวี สาระดีทีวีของคนอุตรดิตถ์พบกับข่าวท้องถิ่น สำนักงานเกษตรจังหวัดอุตรดิตถ์จัดประชุมคณะกรรมการส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนและมอบรางวัลให้กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่ชนะเลิศ ที่ห้องประชุมสำนักงานเกษตรจังหวัดอุตรดิตถ์ นายธีรวัฒน์วุฒิคุณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนจังหวัดอุตรดิตถ์ โดยมีนายอำนาจปาลาดเกษตรจังหวัดอุตรดิตถ์ นายชัยยันยอดคำ พาณิชย์จังหวัดอุตรดิตถ์ นายอุดมสอนจิต อุตสาหกรรมจังหวัดอุตรดิตถ์ นายสันติเที่ยงธรรม แทนพัฒนาการจังหวัดอุตรดิตถ์ พร้อมด้วยนางวันทราผ่านคำ ประธานวิสาหกิจชุมชน บ้านหาดไก่ต้อย พร้อมทั้งตัวแทนวิสาหกิจชุมชน และว่าที่พันตรี นคร โคชุนหนัน นักวิชาการส่งเสริมการเกษตร ชำนาญการพิเศษ และผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ซึ่งในการประชุมในครั้งนี้ เพื่อพิจารณากำหนดแนวทาง วิธีการส่งเสริมและสนับสนุน วิสาหกิจชุมชนของจังหวัดอุตรดิตถ์ให้เกิดการประสานงาน และบูรณาการร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่าย และองค์กรที่เกี่ยวข้องอย่างเป็นเอกภาพ รวมถึงเพื่อติดตามความก้าวหน้า ผลการดำเนินการ ปัญหาข้อเสนอแนะ ในการส่งเสริม และพัฒนาวิสาหกิจชุมชน ในรอบปีที่ผ่านมาของจังหวัดอุตรดิตถ์สำหรับความก้าวหน้าของการจดทะเบียน วิสาหกิจชุมชนจังหวัดอุตรดิตถ์มีวิสาหกิจชุมชนทั้งหมด หน นึ่งพันสามร้อยสี่สิบ แห่ง และเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนอีก สิบ แห่ง และที่ผ่านมาได้มีการประกวดวิสาหกิจชุมชนระดับจังหวัดขึ้น ผลการประกวดวิสาหกิจชุมชน กลุ่มส่งเสริมอาชีพ บ้านหาดไก่ต้อย หมู่ที่สาม ตำบลหาดล้า อำเภอท่าปลา ได้รับรางวัลชนะเลิศ ได้รับเงินรางวัล สองพันห้าร้อย บาท พร้อมโล่เกียรติยศ รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง วิสาหกิจชุมชน กลุ่มเกษตรอินทรีย์บ้านข่อยสูง หมู่ที่เจ็ด ตำบลข่อยสูง อำเภอตรอน ได้รับเงินรางวัล หนึ่งพันห้าร้อย บาท พร้อมโล่เกียรติยศ รองชนะเลิศอันดับสอง ได้แก่ กลุ่มวิสาหกิจชุมชน ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน ตำบลไร่อ้อย หมู่ที่หก ตำบลไร่อ้อย อำเภอพิชัย ได้รับเงินรางวัล หนึ่งพัน บาท พร้อมโล่เกียรติยศ สำหรับรางวัลชมเชยมีสองรางวัลได้แก่ วิสาหกิจชุมชน ทำข้าวแคบยางกระไดใต้ ตำบลศรีพนมมาศ อำเภอลับแล และวิสาหกิจชุมชน ผลิตข้าวเพื่อสุขภาพหมู่ที่สาม ตำบลคุ้งตะเภา อำเภอเมือง จังหวัดอุตรดิตถ์ ได้รับเงินรางวัล ห้าร้อย บาท พร้อมประกาศนียบัตร รวมทั้งวิสาหกิจชุมชน กลุ่มส่งเสริมอาชีพ บ้านหาดไก่ต้อยหมู่ที่สาม ตำบลหาดล้า อำเภอท่าปลา จังหวัดอุตรดิตถ์ ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเขต และจะเข้ารับโล่พระราชทาน ในวันพืชมงคลของปีถัดไป โรงเรียนทองแสนขันวิทยา จังหวัดอุตรดิตถ์ จัดอบรมป้องกันปัญหาการตั้งครรภ์ไม่พร้อมในวัยรุ่น พร้อมสอดแทรกการเข้าใจ รับรู้และปรับตัว ที่ห้องประชุมโรงเรียนทองแสนขันวิทยา จังหวัดอุตรดิตถ์ มีกิจกรรมอบรม ป้องกันปัญหาการตั้งครรภ์ไม่พร้อมในวัยรุ่น พร้อมการเข้าใจรับรู้และปรับตัว โดยโรงเรียนทองแสนขันวิทยา ร่วมกับมูลนิธิสุพรรณนิมิตแห่งประเทศไทย ศูนย์ประสานงาน อำเภอทองแสนขัน ดำเนินการจัดฝึกอบรม เพื่อให้เยาวชนรู้จักการป้องกัน ปัญหาการตั้งครรภ์ไม่พร้อมในวัยรุ่น เฝ้าระวัง ตระหนักถึงปัญหา และมีส่วนร่วมในการป้องกัน การตั้งครรภ์ที่ไม่พร้อมในวัยรุ่น สำหรับกิจกรรมประกอบด้วย การแสดงบทบาทสมมุติ หรือละคร การเอาตัวรอดในสังคม การเตือนเพื่อน การเข้าใจเพื่อน การคบเพื่อน และเรียนรู้การปฏิเสธ โดยมีเด็กนักเรียนเข้ารับการฝึกอบรม จากโรงเรียนทองแสนขันวิทยา ทั้งหมดจำนวน หกร้อย คน โดยกิจกรรมในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากเจ้าหน้าที่สาธารณสุข เจ้าหน้าที่โรงพยาบาล อำเภอทองแสนขัน และทีมสันทนาการ จากกลุ่มคนบ้านนอก องค์กรสาธารณประโยชน์จังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นวิทยากร มาที่ข่าวพลังงานครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สำนักงานพลังงานจังหวัดอุตรดิตถ์ นำโดยนายชัยสิทธิ์สนิทไทย และเจ้าหน้าที่สำนักงานพลังงานจังหวัดอุตรดิตถ์ ได้จัดกิจกรรมโครงการ สร้างความรู้ความเข้าใจ ด้านการอนุรักษ์พลังงานและพลังงานทดแทนให้กับโรงเรียนด่านแม่ขมันพิทยาคมอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์โดยมีนางสาวพัฒนารีกมลสุรเชษฐ์เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการดังกล่าวและนายสาธรมาต้นรักษาราชการแทนผู้อำนวยการโรงเรียนด่านแม่ขมันพิทยาคมภายในกิจกรรมมีสันทนาการมากมายเช่นการเล่นเกมแจกของรางวัลกิจกรรมตอบปัญหาเรื่องพลังงานและการใช้พลังงานทดแทนนอกจากนี้ยังส่งเสริมให้นักเรียนได้เข้ามาทำกิจกรรมตามฐานโดยมีฐานเตาย่างไร้ควันฐานเตาชีวมวลฐานเตาซูเปอร์อังโลและฐานโซลาร์เซลล์มีการสาธิตเทคโนโลยีให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริงเพื่อส่งเสริมและปลูกฝังให้นักเรียนตระหนักถึงการใช้พลังงานอย่างยั่งยืนและมีคุณภาพรู้จักรักษาดูแลเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างถูกวิธีและรู้จักการนำพลังงานทดแทนมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันด้วย คุณผู้ชมครับวันนี้เรามีวิธีประหยัดพลังงานนำมาฝากกับคุณผู้ฟังเช่นเคยนะครับ ไม่ติดตั้งอุปกรณ์ที่ปล่อยความร้อนนะครับในห้องที่มีเครื่องปรับอากาศเพราะจะทำให้เครื่องปรับอากาศนั้นทำงานหนักและกินไฟครับ ชัชวาล วันแบนบรรณาธิการข่าวณัฐวัฒน์ ราชประสิทธิ์ภาพข่าวโกเมศช่วยบุญรายงานสวัสดีครับ
พลังงานไทย เราเข้า
ท่านผู้ชมทราบไหมคะว่าก๊าซธรรมชาติและก๊าซหุงต้มนั้นต่างกันอย่างไร วันนี้เรามีคำตอบค่ะ
ประเทศไทยใช้ก๊าซธรรมชาติเป็นเชื้อเพลิงหลักในการผลิตกระแสไฟฟ้า และยังนำไปใช้ในรูปแบบของ ซี เอ็น จี หรือก๊าซธรรมชาติอัด เพื่อเป็นเชื้อเพลิงให้กับภาคอุตสาหกรรมและยานยนต์ต่างๆ ก๊าซธรรมชาติมีส่วนประกอบหลักคือก๊าซมีเทน ส่วนก๊าซหุงต้มหรือก๊าซ แอล พี จี นั้น ผลิตขึ้นโดยการผสมก๊าซโพรเพนและก๊าซบิวเทนเข้าด้วยกัน ซึ่งนอกจากใช้เป็นเชื้อเพลิงแล้วก๊าซ แอล พี จี ยังมีประโยชน์อย่างมหาศาลอีกด้านหนึ่ง คือสามารถนำไปใช้เป็นวัตถุดิบตั้งต้นในอุตสาหกรรมปิโตรเคมี เพื่อผลิตเป็นเม็ดพลาสติกและเคมีภัณฑ์ต่างๆ มีความสำคัญกับเศรษฐกิจไทยทั้งเป็นสินค้าส่งออก และใช้เป็นวัตถุดิบ เกิดเป็นอุตสาหกรรมต่อเนื่องมากมาย สร้างงานสร้างรายได้ให้กับประชาชนและประเทศเป็นจำนวนมาก
พลังงานไทย เราเข้าใจเราช่วยกัน